และ อี พี นี้นะคะเรายังอยู่กันที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ และด้านหลังน้องหนิงที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือหลวงพ่อบัวขาววัดโบสถ์แจ้งที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนลังไหมประดิษฐ์
พอได้รังนี้มาปุ๊บเราก็หาคู่เลยครับคู่
ค่ะ คู่ยังไม่เกิดค่ะ
อ่านี่ครับคู่คู่อยู่ในนี้ของเรานะครับ
อ๋อค่ะคู่เนาะ
ใช่
เตรียมตัวรับหัวใจจากน้องหนิงถึงบ้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะหนิง ปัทมาค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหนก็จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติและเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตท้องถิ่นทั่วประเทศไทยยังไงล่ะคะและ อี พี นี้นะคะเรายังอยู่กันที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่น้องหนิงได้พาทุกท่านไปชมกับทุ่งเผือกและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีเย็บผ้าเสื้อทานตะวันกันไปแล้วที่อำเภอบ้านหมอนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟบ้านหมอที่เป็นเส้นทางรถไฟสายเหนืออายุกว่าหนึ่งร้อยปี หรือจะเป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายที่เป็นประตูโบสถ์มหาอุดและมีประตูโบสถ์ด้านเดียวซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ค่ะและด้านหลังน้องหนิงที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือหลวงพ่อบัวขาววัดโบสถ์แจ้งจังหวัดสระบุรีนะคะที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเลยวันนี้เรามาถึงที่แล้วเข้าไปสักการะท่านกันเลยดีกว่าค่ะ ถือว่าอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมจริงๆนะคะซึ่ง อี พี นี้นะคะจะยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ทุกคนรู้จักรังไหมไหมคะแน่ไม่รู้จักอะสิเดี๋ยววันนี้นุ่นหนิงนะคะจะพาทุกท่านไปชมกับอีกหนึ่งวิสาหกิจที่สร้างมูลค่าให้กับอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนลังไหมประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อกิติศักดิ์ขจรภัยครับเป็นกรรมการของวิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ครับ
ค่ะ ที่หนึ่งคะวิสาหกิจชุมชนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็เกิดขึ้นจากการที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีอาชีพทำนาทำเผือกครับแต่ว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะครับคนที่เริ่มนี่คือหลานของประธานกลุ่มเนี่ยนะครับก็คือไปทำงานที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยได้เอาความรู้จากการทำพวงกุญแจรังไหมดอกทิวลิปรังไหมมาสอนคนในหมู่บ้าน
จ้ะ จ้ะ
เราก็เลยได้มีอาชีพเสริมในการทำของที่ระลึกจากรังไหมครับ
พี่หนึ่งคะข้างหน้าที่เราเห็นนี่คือรังไหมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแต่บอกว่าในจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะมีรังไหมอยู่สองแบบก็คือจะเป็นรังไหมพันธุ์ไทยสีเหลืองครับก็รังไหมพันธุ์ต่างประเทศสีขาว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่พอเราได้รังไหมแบบนี้มาใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอารังไหมเนี่ยครับมาย้อมเป็นสีธรรมชาติที่บอกว่าสีน้ำตาลเนี่ยครับเราย้อมจากเปลือกปูน
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาผ่าครึ่งแล้วก็มาเย็บมือครับ
อืม แล้วรังไหมจริงๆแล้วมันคืออะไรล่ะคะ มันใช่แบบเดียวที่กับหนูคิดไหมก็คือมันเป็นตัวแบบดักแด้ใช่ไหมคะ
ครับ จะบอกว่าในส่วนของรังไหมชนิดเดียวกันครับ ปกติเราจะเอารังไหมเนี่ยครับไปต้มน้ำแล้วก็สาวใยออก
ค่ะ
แต่ในส่วนของวิสาหกิจรังไหมประดิษฐ์ของเราเนี่ยก็คือเราจะไม่ผ่านกระบวนการต้มน้ำเราจะเป็นรังไหมแบบเต็มๆเลย
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ อื ม อืมตอนนี้เห็นมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมาก น้องหนิงอยากรู้ว่าตัวไหนคือตัวไฮไลท์อะคะ
อ่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ไฮไลท์ตอนนี้มีอยู่สองอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของงานโคมไฟนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่เราได้รับรางวัลด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสินค้าขายดีของกลุ่ม และก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าลังไหมเย็บด้วยฝาลังนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของกระเป๋าลังไหมฝาลังเนี่ยเราก็จะใช้อีกเทคนิคนึงจะบอกว่าเราเวลาเราปาดไปใช่ไหมครับ เราจะมีฝาลังที่เหลือเนี่ยครับ ปกติเราจะทิ้งเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เรามาทำเป็นคู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มาเย็บต่อกันครับ
อื ม ค่ะ นอกจากตัวโคมไฟแล้วกระเป๋าแล้วน้องหนิงแอบเห็นมีพวงมาลัยด้วย ใครเป็นคนริเริ่มคิดขึ้นมาคะตัวเนี้ย
ครับ ในส่วนของพวงมาลัยลังไหมเนี่ยครับ ก็คือคนในกลุ่มเนี่ยครับช่วยกันออกแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นืมา
อ
แต่ว่าในพวงมาลัยลังไหมที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ม
ก็จะมีพวงมาลัยลังไหมสีเหลืองพันธุ์ไทย
ค่ะ
แล้วก็สีขาวพันธุ์ต่างประเทศครับ แต่ว่าในอีกข้อหนึ่งข้อดีของเขาคือเราสามารถเอาน้ำหอมอโรมาฉีดเข้าไปได้
อ๋อ
ก็คือจะเก็บกลิ่นได้สองสัปดาห์ครับผม
อืม
นอกจากเป็นพวงมาลัยธรรมชาติแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมอโรมาด้วย
ค่ะ จริงๆนี่เห็นแบบว่าแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าก็เป็นนี้ของก็คือเป็นรังไหมของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของ
ต่างประเทศครับ
ต่างประเทศก็คือตัวเขาจะเล็กกับใหญ่
ตัวใช่ตัวเขาเล็กก็ตัวเขาใหญ่แต่ระยะเวลาในการเลี้ยงก็เท่ากันเลี้ยง
ใช่ อ
สี่สิบห้า วันครับ
ืมค่ะ
ใช่ ก็คือในปีหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะมีการเลี้ยงทั้งหมด หก รอบ ทุกการเลี้ยงเนี่ยครับ
ค่ะ
จะมีใบสูจิบัตร หรือว่ามีใบเกิดของตัวใหม่ด้วยครับ
ไม่เกิดค่ะ
เราก็จะมีสตอรี่ แล้วก็มีเรื่องราวของเขาครับ
อืมมีความเป็นมาอย่างนั้นเองค่ะ
ใช่ จะบอกว่าในส่วนของกระบวนการทำนะครับ เราก็เอารังไหมเนี่ยครับมาตัดครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาต่อเป็นรูปพวงมาลัย แต่ว่าจะมีอุบะสามชั้นนะครับผม ก็คือในขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ได้มีการแบบมาแปะกาวที่เห็นเนี่ยครับ เราจะใช้ด้ายเชื่อมกันทั้งหมดในแต่ละชิ้นละชิ้น ในพวงมาลัยพวงหนึ่งเนี่ยก็จะมีร้อยกว่าพวงนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะครับ
อืม
พวงมาลัยรังไหมของเราเนี่ยเมื่องานประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน สิบ ประเทศนะครับ ก็เราได้เอาพวงมาลัยไปมอบให้กับภริยาในแต่ละประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับ
คุณป้าคะพวงมาลัยเนี่ยค่ะ ใช้เวลาทำนานไหมคะ แล้วก็กรรมวิธีเนี่ยยากไหม
พวงหนึ่งประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ
มันหลายขั้นตอนมันเราต้องต้องดึงเอารังนี่ออก
จ้ะ
แล้วก็ต้องมาตัด
ค่ะ
ตัดแบบนี้ทีนึง
ตัดครึ่ง ค่ะ
แล้วก็ต้องมา
ทำแฉกให้สวยอีกค่ะ
แล้วก็มาร้อย
ค่อยร้อย ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เรารู้กรรมวิธีการทำพวงมาลัยแล้วทีนี้น้องหนิงอยากรู้การทำกระเป๋าบ้าง อยากถามค่ะว่าท้อไหมคะอาทิตย์หนึ่งกว่าจะเสร็จเนี่ย
ไม่ท้อค่ะ
อู้ไม่ท้อค่ะ ยากง่ายแค่ไหนคะในการทำกระเป๋าเนี่ยค่ะ
แรก ๆ ที่ทำเลยก็คือยากค่ะเพราะ
ก็คือสามเดือนเลย เออตามที่
ประมาณ สอง เดือนกว่าได้ใบหนึ่งค่ะ
อ๋อโอ้
เพราะว่าเย็บทีแรกหลวมค่ะ
ครั้งแรก
ไม่ได้แน่นขนาดเนี้ย
อ๋อค่ะ ทีนี้น้องหนิงเห็นพี่นกเย็บกระเป๋าแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าวางจำหน่ายที่ไหนตลาดไหนเผื่อคนสนใจอยากจะซื้อค่ะ
จำหน่ายที่ไอคอนสยามค่ะ
อุ๊ยไอคอนสยามไอคอนสยามเลยเหรอคะพี่หนึ่ง
ใช่ครับผม จะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะกระเป๋าอย่างเดียว
โอ้โห
เป็นสินค้าทั้งหมดนะครับที่เราไว้ที่ไอคอนสยามนะครับผม
ทุกอย่างเวลาขึ้นไอคอนสยามเนี่ยค่ะกระเป๋าที่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับผม
สองพันเก้าร้อย บาทอืม
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าแบบว่าถ้ามาซื้อในจังหวัดสระบุรี เราก็จะมีส่วนลดให้อีกต่างหากครับ
จ้ะ อ๋อค่ะ
ก็อีกราคาหนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋าลังไหมฝาลังเนี่ยมามีเท่าไหร่ก็ทำหมดครับ
ค่ะ จ้ะ
จะมีเจ้าเราเจ้าเดียว แล้วก็แบบนี้ ทรงนี้ก็มีของเราแบบเดียวด้วยครับ
ค่ะ แบบเดียวคนเดียวค่ะอืมค่ะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นออร์เดอร์ล่วงหน้าด้วยซ้ำครับ
อืมออเดอร์ล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อยกี่เดือนหรือกี่อาทิตย์อะคะ
ใช่ ประมาณ สอง อาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
ใช่
ออเดอร์แต่ละครั้งเนี่ยนะเยอะไหมคะ
อ่า ครั้งละประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ใบครับ พอตอนนี้เราทำส่งไอคอนสยามเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำเตรียมไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิต่อครับ
อ๋อแต่ละที่ลงนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะคะพี่หนึ่งคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ บอกว่าเป็นการยกระดับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยเหมือนเดิมๆเนี่ยเราทำแต่พวงกุญแจอันละ
อืม
สิบบาท
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยเราต่อยอดเป็นงานที่ได้ราคาแล้วก็สร้างมูลค่าด้วยนะครับผม
อืมนี่มีตัวเล็กมาด้วยเดี๋ยวถามตัวเล็กก่อนตัวเล็กมานั่งกินลูกอมเหรอคะลูกหนูน่าทำอะไรคะ
คัดรังไหมค่ะ
นั่งคัดรังไหมอายุเท่าไหร่แล้วคะหนู
แปดขวบ
แปดขวบนั่งคัดรังไหมสมัยหนูคือโดดหนังยางค่ะ
ตอนนี้น้องกำลังคัดลังไหมครับ มาทำเป็นพวงกุญแจครับ
จ้า
ก็พอทำพวงกุญแจเสร็จเราก็เริ่มทำพวงมาลัยทำกระเป๋าแล้วก็ไปทำโคมไฟก็คือทำของที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยแต่ยิ่งของที่ยากขึ้นราคาและมูลค่าก็เยอะขึ้นใช่
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ ก็จะยิ่งค่ะ จากที่ฟังมาแล้วเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยนะคะพี่หนึ่งหนูอยากจะรู้ว่าตัวรังไหมประดิษฐ์เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้กับชุมชนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
เดิมเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยครับหลายๆคนก็ทำเป็นอาชีพหลักด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรามีรายได้จากการทำพวงกุญแจเนี่ยชิ้นละแค่ สิบ บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้เป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ
มีทั้งโคมไฟมีทั้งกระเป๋าแล้ว
มีเยอะขึ้นค่ะ
แล้วก็ยังต่อยอดเป็นเครื่องสำอางจากรังไหมด้วยครับ
อืมความสำเร็จของรังไหมประดิษฐ์เนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่หนึ่ง
ในส่วนของปีที่แล้วเนี่ยนะครับผม เราไปเข้าโครงการกับปตท.สำนักงานใหญ่ครับ
ค่ะ
ในกลุ่มวิสาหกิจรังไหมประดิษฐ์ของเราเนี่ยเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาอันดับที่หนึ่งมา
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราครับ
โอ้ จริงเหรอคะ เลิ
ใช่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออ่าทางกรมหม่อนไหมเนี่ยก็จะมีการประกวดรางวัลพระราชทานนะครับพระพันปีหลวงนะครับเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งของประเทศมาเหมือนกัน
ศ ค่ะ ค่ะ โอ
อันนี้ก็เป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาครับ
้ เรียกว่ารางวัลที่ได้มาเนี่ยคือระดับประเทศทั้งนั้นเลย
ใช่ครับผมใช่
โอ้นั่นก็คือความภาคภูมิใจของชุมชนเลยนะคะ
จริงๆก็จะมีอีกหลายๆรางวัลและอย่างหนึ่งในส่วนของที่เราเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในปีนี้เราก็ได้เป็นวิสาหกิจชุมชนที่หนึ่งของจังหวัดแล้วก็ที่หนึ่งของภาคกลางด้วยแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นหนึ่งในหกรายของประเทศด้วยในปีนี้ครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอด
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสินค้าตัวเล็กๆตัวนี้จะสามารถสร้างมูลค่าให้กับชุมชนได้มากขนาดนี้ไหนๆวันนี้มันถึงแล้วไม่ลองทำก็ไม่ได้นะคะ น้องหนิงขออนุญาตลองสักใบได้ไหมคะ
แชมป์ลองกระเป๋าใช่ไหมครับผม
เอาไปลองคัดอันนั้นกับน้องเขาอะนะคะ
จะพวงกุญแจเหรอครับจะดีเหรอครับ
ค่ะแค่นั้นพอค่ะ
<chuckles>
พอค่ะ
ครับเริ่มแรกนะครับเราก็หยิบรังไหมมาหนึ่งรังครับ
ค่ะพี่หนึ่ง
ใช่เลือกอ้วนๆเลยครับสมบูรณ์สมบูรณ์เลยครับ
จะเละไหมเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็ตัดครับตัดสี่สิบห้าองศานี่นะครับพอได้รังนี้มาปุ๊บเราก็หาคู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ่าคู่ยังไม่เกิดค่ะ
หาคู่ อ่านี่ครับเลือกคู่เลยครับคู่คู่อยู่ในนี้ของเรานะครับคู่เราอยู่ในนี้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อคนละคู่เนาะ
ใช่จนกว่าจะได้คู่พอได้คู่ปุ๊บก็จะเป็นหัวใจทันที
โอเคเดี๋ยวหนูลองหาคู่ก่อน
ใช่ อ่าของหนึ่งได้คู่แล้วครับ
พี่หนึ่งได้คู่แล้วหนูยังไม่ได้คู่เลยค่ะ
นี่ ใช่น้องงงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราทำหมดกระจาดนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มกระจาดใหม่ต่อเลยครับ
พอค่ะ
ใช่เสร็จแล้วหลายอันแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมใช่หมดบอกนะเดี๋ยวก็กระด้งใหม่มีอีก
โอ้พอก่อนค่ะ
ใช่ กระด้งใหม่
ตายก่อน
อ่า
ตัวเล็กบอกตายก่อนนี่นะคะก็คือหัวใจที่น้องหนิงทำนะคะใช้เวลานานเท่ากันแต่ว่าของพี่หนึ่งทำได้ค่ะงี้ค่ะซึ่งหนูยังอยู่ที่หัวใจอยู่เลยค่ะ
อ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะตามมาติดๆนะครับ
ไม่ติดค่ะ
ใช่
ไม่ติดเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตนะคะให้พี่หนึ่งเนี่ยช่วยทำให้ครบเพราะว่าน้องหนิงเนี่ยจะนำไปแจกกับแฟนๆในรายการเตรียมตัวรับหัวใจจากน้องหนิงถึงบ้านเลยนะคะพี่หนึ่งคะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ ครับติดต่อผ่าน Facebook โซคูนนะครับ เอช โอ ซี โอ โอ เอ็น นะครับหรือว่าช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม หก ศูนย์ เก้า นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาที่วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ก็ได้ครับเราก็เปิดบริการทุกวันครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเดินทางผ่านรถไฟสถานีบ้านหมอก็ได้ครับและสำหรับใครที่เดินทางไม่สะดวกนะครับก็ติดต่อผ่านร้าน The Gallery นะครับห้าสาขาในกรุงเทพนะครับผมแล้วก็สาขาไอคอนสยามก็มีนะครับผมมาอุดหนุนสินค้ากันเยอะๆนะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะน้องหนิงต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งนะคะและขอบคุณที่พี่ทุกท่านนะคะที่มอบความรู้ให้กับน้องหนิงเกี่ยวกับเรื่องของรังไหมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทริปนี้บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะคะ นอกจากเราจะได้ความรู้จากวิสาหกิจชุมชนทั้งสองที่แล้ว ยังได้ไปเที่ยวที่สถานีรถไฟที่มีอายุความเก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปีด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะน้องหนิงยังได้ไปเห็นต้นเผือกมาด้วย และที่สำคัญนะคะ น้องหนิงยังได้สักการะบูชา องค์พระพุทธรูปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่แนะนำมาเลยนะคะอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของดีมีที่นี่แน่นอนจ้า และ อี พี หน้านะคะน้องหนิงจะพาไปที่ไหนอีกนั้น ฝากกดติดตามรายการสวยไปไหน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหว เจอกัน อี พี หน้าค่ะ